ใครขี้เกียจล้างส้วมเหมือนเราบ้าง มาทำตามเราได้นะ ก่อนอื่นก็ไปหาสบู่มาก่อนสักก้อนหนึ่ง แล้วก็มาซอย มาซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วถ้าเราซอยหมดก้อนนี้ มันก็จะได้2อันพอดี ซอยเข้าไป ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็ก ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ของเราอ่ะ มันเล็กได้แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ติดมีดจะแย่อยู่แหละ ซอยเข้าไป แล้วก็ไปหาผ้าปิดจมูกมาอันนึง ตัดหัวออก แล้วก็เอาลวดออก แล้วก็ตัดปีกที่มันเอาไว้คลุมหน้าเราอะออก แล้วมันจะมีช่อง แล้วก็ถ่างมันออก แล้วก็เอาสบู่ใส่ลงไป ใส่ให้เต็มเลยนะ ทำตามเราเนี่ย ใส่ให้ไปให้เต็ม พอเต็มเสร็จก็บีบยาสีฟันลงไปสักหน่อย แล้วก็มัดปากมัน ด้วยการที่เอาลวดที่เอาออกอะ เอามามัดปากมัน มัดเสร็จก็เอาไอ้เนี่ยไปห้อยไว้ในโถส้วมเลย ห้อยยังไงก็ได้ให้มันอยู่อะ แล้วก็ปิดฝา